สบายดีพี่น้องมดสุขูชูคน วันนี้แม่เฒ่าจีนมาลินนะทาแม่อีกเลยพี่น้องแม่เพิ่นไปตลาด เอาลูกเพิ่นถ่ายอยู่เฮือนเพิ่นไปส่งน้องลุงไปโรงเรียนนะจ้าสบายดีเด้อจ้า ลินกับน้องเมฆถึงเมื่อป้าน้องเมฆแล้วมาเจ็ดศิลาเมื่อละเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้จะกลับมาหาชัยแล้ว กลับมาหาชัยแล้ว นี่ป้าคนดื้อก่อนคนดุเหมือนคนดื้อดุแต่แท้ตื่นมาแต่ตึกดึก เจ้าตื่นมาเพียงแต่เช้าแต่บ่ ได้เวียกบ่เจ้าตื่นมาบ่ เจ้าตื่นมาแล้วได้เวียกบ่ ฮะ ได้เวียกให้เคยอุ้ม มา ตื่นมาหยังแต่เช้า เออตื่นมาแต่เช้าหาได้เวียก กินน้ำร้านเด้อจ้า น้องแม่จันทา เขาสิเมื่อปะเด้อ บักอ้ายอยู่นะแม่อ้นพอหน้าเด้อ บักอ้ายอย่าให้เด้อ บักอ้ายเป็นคนหูเด้อ บักอ้ายอย่าไข่อย่าเจ็บเด้อลูกเด้อ นี่นะแม่อ้นแม่เฒ่าเมื่อก็เที่ยวเมื่อเที่ยวมา เอาเที่ยวมาเที่ยวเมื่อ นะคะลุกค่ะลุกค่ะค่ะลุกค่ะค่ะเที่ยวมาเที่ยวเมื่อแต่เด้นี่คนหล่อคนเท่เด้อพี่น้องโอ้ยหล่อเท่ใช่ได้นี่คนหล่อคนเท่ได้ได้ แม่จันทานี่เอีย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  เอีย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  เอีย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  กินหลายเจ้าหาตื่นมาได้เวียกแล้วกินหลาย ได้เวียกแล้วกินหลาย ตื่นมาแล้วได้เวียกแล้วกินหลายคนนี่ได้เวียกแท้ๆตื่นมาแล้วให้มาเท่าเอาโลด ไม่เท่าเอาโลด นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งในนี่ เป็นตาช่างคือหยังนี่เป็นตาช่างเมื่อนก็คิดฮอดอ้ายแม่อีกแล้วคิดฮอดอ้ายแม่อีกแล้วเฒ่าเอ้ยอย่าเมื่อเหิงเด้อว่ะมาหาข่อยแน่เด้อข่อยสิคิดฮอดเจ้าเด้อ พี่น้อง เพิ่นตื่นแต่เช้าๆคนเด้อพี่น้อง คนดุ คนดุคนเท่คนหล่อคนดุคนเท่คนหล่อไอ้แม่คนหล่อคนเท่คนเท่ เท่เออ อ้ายจะให้เด้ออ้ายคนหูเด้อ โอ้ยผู้เล่นน้ำกล้องผู้เห็นกล้องพี่น้องตาใช้มองกล้องเลยมาเบิ่งแท้เพิ่นเบิ่งรูปเพิ่นเองได้นี่ เบิ่งรูปเพิ่นเองได้นี่ แม่อ้นแล้วไปส่งเอื้อยลุง ส่งเอื้อยลุงไปโรงเรียนแล้ววันนี้ เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นไปส่งเด้อพี่น้องแต่เก่าก็ไปกับ ตับแปง บางมื้อเพิ่นก็งอแงน้องลุงก็ได้ ให้แม่ไปส่ง กับเพิ่นต่างเพิ่นอยากไปอัน จ่ายตลาดเลยไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกินนั่นน่ะเนาะ ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกิน แม่ก็อยู่นำแม่เฒ่าตุ้ยทา อยู่นำเฒ่าตุ้ยทา น้องสาวจุ้ยท้อ เอาแงกเอาแงกเบิ่งแท้เบิ่งกล้อง รับปักลักทัน <laughs> เบิ่งอีหลีฮะ หันหันเบิ่งอีหลีบ่โอ้ยหัน อ๋อมันเบิ่งแท้นี่ว่าเข้ากล้องบ่นี่โอ้มันจะเข้ากล้องแล้วนี่มันจะเบิ่งกล้องแล้วนี่ เบิ่งกล้องแล้วสองเมตรหนึ่งสองเท่าในลงกล้องแล้วนี่ ฮะฮะ หันอยู่น้ำพอเพิ่นอุ้มมันน้อยหนึ่ง บ่ได้ฮอดสามสิบนาทีพี่น้องให้ เพิ่นบ่อยู่น้ำพออุ้มน้อยหนึ่งก็ให้พอเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่าเพิ่นอยู่อ่ะพ่อเฒ่า อยู่นำแม่เฒ่าเพิ่นอยู่ อยู่นำพ่อน้อยหนึ่งก็ให้ว่าเป็นได้อยู่นำพ่อเจ้า หึ เป็นได้อยู่นำพ่อหน้าเป็นได้ ยึกยักยึกยักมิแต่อยากไปเก่งเก่งยันพี่น้องเอ้ยอยากลุกขึ้นเอานอนเงยคอตะงกตะงกตะงกขึ้น อ่า อยู่นำแม่เฒ่าแม่เฒ่าเมื่อป้า เมื่อมาหาชัยป้าไอ้เมฆแล้วเด้อ เมื่อป้าก่อนเด้อ อ้ายเป็นคนหูเลย อย่าให้เด้อ อ้าย อย่าให้เด้อ อ้ายอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ แม่เจ๊ก็ว่าสิเมื่อบ้านมื้ออื่น มื้ออื่นกลับบ้านพรุ่งนี้พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว วันนี้ยังไม่ได้กลับเตรียมก่อน อยู่น้ำน้องเมฆก่อนน่ะนะนี่น้องเมฆหายชื่นใจก่อนจะกลับแล้ว เบิ่งกล้องให้เลย เบิ่งอ้ายเบิ่งกล้องตาตีมองกล้องฮะ ฮะฮะ ฮะอยาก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 บ่อยู่ซื่อๆเลยพี่น้องอยากไป ฮะ ฮะยันอยู่กระเดวกระเดวอยู่ฮะ คนเพียงคนสองเดือนกับพยศเห็นฮะ ฮะ ไปลงสาวแล้วบ่ อยากไงล่ะไปลงสาวล่ะ ปาดเด้อคอยจะไปหาผู้สาวเด้อไปถามคอยจะไปหาผู้สาวเด้อนี่อ้า เจ้า อ้าเจ้าไปหาผู้สาวบ่ลูกฮะ ปาดโตคนหล่อคนเท่ให้เราไอ้เท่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 เบิ่งกล้องลิงแท้ๆได้ลิงกล้อง ฮะ เบิ่งแท้ๆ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 แม่อ้นก็ยังบอกกลับมาเลยมาเลยบักอ้ายก็ตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าเป่าไฟเป่าฟืนตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเป่าไฟ นี่ เช้านึ่งข้าวเป่าไฟ เพิ่นน่ะบ่อยากให้กลับแล้วอุ่นน้อยอุ่นใหญ่แม่เอ้ยอยู่ก่อนเป็นหยัง แล้วปีใหม่จังเมื่อว่าเขาดาวก่อนโอ้อยู่บ่ได้อยู่แล้ว สีผ้าเมื่อพอคนสิไปหับงานล่ะ ไปหับงานให้ลูก บ่มีผู้อยู่น้ำไข่หมกคิดฮอดไข่หมกในพี่น้องมากกระโดนเติบล่ะ จะมาหาไข่หมกแล้ว มาหาเอื้อหมกก่อนเด้อ แล้วเมื่อแล้วก็เที่ยวมาคิดฮอดบักอ้ายก็มาเนาะลูกเนาะ คิดฮอดบักอ้ายก็มาเนาะลูกเนาะโอ๊ยมาหาข่อยแน่เด้อเฒ่าเอ้ยเฒ่าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย พี่น้องว่าแน่ หน้าใหญ่ออกใหญ่ออกสำหน้าสิทำหน้าไม่เฒ่าแล้วมึงแน่นี่ <laughs> หน้าไม่เฒ่าเลยนี่เพิ่น คนยังกินแต่นมก็หน้าใหญ่ออกใหญ่ออกไปกินข้าวนี่ฮะ กินข้าวมันสิบ่กลัวไม่เฒ่าบ่นี่ฮะ กลัวไม่เฒ่าบ่นี่ อ๋อยึกยักยึกยักยึกยักอยู่ โอ้ย ฮะ กลัวไม่เฒ่าแล้วนี่สิกลัวไม่เฒ่าแล้วนี่หน้านี่หน้านี่แทกกันดูหน้านี่ป๊าดโตหน้าล้างกับหน้าไม่เฒ่า หน้าล้างกับหน้าไม่เฒ่าหน้าล้างกับหน้าไม่เฒ่าหน้าล้างกับหน้าไม่เฒ่าพุ่งวุ่งอยู่พี่น้อง ตาเบิ่งแท้ๆเพิ่นเบิ่งกล้องเด้อพี่น้องเพิ่นคือสิเห็นเห็นแน่แหละ เบิ่งฮะ เห็นเห็นหน้าเห็นตาบ่แล้วนี่ หน้าใหญ่ๆนี่ หน้าใหญ่ๆนี่ หน้าใหญ่ๆนี่หน้าใหญ่ๆนี่ คนหน้ายังหน้าใหญ่แท้นี่เบิ่งกล้องตาตีพองว่องอยู่นี่ฮะ ฮะฮะจึกจักจึกจักจึกจักใส่กล้อง อ่านจึกจักจึกจักใส่กล้องอะเด้อจึกจักจึกเต็มจอเลยเต็มจอเลยเมฆเต็มจอเลยคนเราคนเท่นี่เต็มจอเลยเจ้าเอ้ยข่อยหน้าใหญ่บ่ข่อยเท่บ่ พ่อแม่เอ้ยป้าลุงเอ้ยข่อยเท่บ่ อ่าเท่บ่ข่อยเท่บ่ ฮะ เด็ก บ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วเงงักเงงักอยู่สิแหละพี่น้อง อยู่ลินกับหลาน ใกล้จะกลับบ้านแล้วอยู่เฮือนสองคน พ่อหน้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นเด้อไปหดผักหดหญ้า ก็ไปเกลือเป็ดเกลือไก่ของเพิ่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ไปหน้ากะ อามาหอนี่ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้า บ๊ายบาย